ข้างในนี่แดง <laughs> ไม่ใช่ข้างนอกนะคะ ข้างในนี่แดงก่อน เปราะโอ้โหผล คือต้นแหลลูกนี้ผลใหญ่มากเลย ซุกินี่ค่ะ ที่หนึ่งจะ ทานกับ กาแฟเช้านี้ <laughs> ดูค่ะทุกคน ฟูน่าทานมาก สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ T Ning in Germany อีกแล้วนะคะ วันนี้มาโผล่ในสวนหลังบ้านนะคะ จากที่อยู่ในครัวทำเค้กหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะสำหรับสูตรเค้กซูกินี่นะคะ ตอนนี้นายช่างใหญ่ก็จัดไปเมื่อเช้า2ชิ้นนะคะ แล้วก็เอาไปฝากของลูกน้องที่ทำงานด้วยนะคะ ก็คือเมื่อวานนี้เขามาช่วยงานนายช่างนะคะหนึ่งก็เลย อบเผื่อไปเลยนะคะ แล้วก็ห่อใส่กล่องไปฝากเขานะคะ เราก็เดินเก็บไปเรื่อยเนาะทุกคนเนาะ นี่ก็จะมาส่องพริกทุกวัน อันนี้เป็นเพปเปอโรนีนะคะ เม็ดใหญ่มาก นู่นมองไปนู่นก็ลูกแพร แต่วันนี้ ทำคลิปเก็บผักก่อน <laughs> เดี๋ยวจะลูกแพรตามมานะคะ ทุกคน ลูกแพรเริ่มร่วงเยอะแล้ว แล้วใบไม้ก็เริ่มร่วง เฮ้ย มีเห็ดน่ะ เฮ้ย มองไปเห็นไหมคะน่ะ นี่ทุกคนเห็นไหม เห็ดแชมปิญยองค่ะ แน่เลยเพราะว่ามันมีเชื้อขึ้นมา เมื่อปีที่แล้วหนึ่งเจอดอกใหญ่ๆเลย ไปเที่ยวอิตาลีกลับมาแล้วเจอ อุ้ยทุกคนเจอเห็ด เฮ้ยหนึ่งดอก ไปในป่าไม่เจอ เย็บเดี๋ยว นี่ สองดอก สองดอก อุ้ยนี่ดอกหนึ่ง นี่ค่ะนี่ เอ้ยสาม โอ้โห ดึงสติกลับมาค่ะทุกคน มาเก็บผักกัน <laughs> เก็บโหระพาก่อน โตแล้ว โอ้โห ต้นใหญ่มาก ใจก็จะไปป่าแล้ว โอ้อยากไปเก็บเห็ด ยั่วมากเลย เก็บผัก เก็บผักค่ะ ใจมันลอยไปหาเห็ด ใครๆก็เจอเห็ด ได้เก็บเห็ด เราก็เอาใจช่วยนะคะ <laughs> ถึงแม้เรา อยากจะไปเก็บ ก็ไม่ได้ เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวจะไปบ้าน นี่ดูค่ะ โหระพางามๆ รู้จอ หอมไหมคะ หอมไหม หอมไหม หอมไหมคะ ถ้าอากาศอุ่นนานๆนะคะ ปีที่แล้วนะ อุ่นไปจนถึง ต้นเดือนตุลาคมเลยนะทุกคนนะ แต่ตอนนี้หนิงก็ว่าอากาศดีอยู่ ไม่ได้หนาวมาก อยู่ด้วยกันนอนทับกัน โอ้ร่วงร่วงร่วง มาค่ะทีนี้ ตัดมะเขือ จุ๊บโอ้ย ผลใหญ่มาก ดูมัน ข้างใน อันนี้พวงเดียวกันนะคะเนี่ย มาลูกกรุบกรอบโอ้ยหล่น กรุบกรอบกรุบกรอบกำลังกรุบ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  นี่ค่ะดูน่ารักไหม มะเขือตอแหล ใครว่าหนูตอแหลลูกหนูไม่ตอแหลนะ <laughs> จึ๊บ โอ้ย โอ้ นี่ ถ้าเด็ดก็จะร่วงมาเป็นทั้งแถบ ดกอย่างน่ารักเลยค่ะ น้ำพริกกะปินะคะโอ้โห จัดไป อร่อย ใครชอบมะเขือเปราะมายกมือของโปรดที่หนึ่งเลย จะมาเก็บมะเขือเทศ แดงอีกแล้วจ้า ได้ผักมาบางส่วนแล้วค่ะทุกคน ยังเหลือ อีกเยอะเลย อากาศขอให้อากาศดีๆนานๆไปจนถึงโน่นเลยได้ไหม ถึงคริสต์มาสเลย <laughs> หวังว่าอย่างนั้นนี่พริก iPhone 10 เลยค่ะ กำลังจะแดงนะคะนี่เห็นไหม ความแดงก็จะเป็นเปลี่ยนเป็นสีแบบนี้ แล้วหนิงว่าจะเก็บสุกินีเห็นตั้งแต่นู่นเลยดูทุกคนโอ้โห ใหญ่ยักษ์อีกแล้วโอ้โห ลืม โอ้ย ไม่น่าเลยว่าจะเก็บอ่อนๆลืมไม่ได้เลยนะคะเผลอเป็นไม่ได้ <laughs> โอ้โห คนที่หนึ่งมีแครอทหลากสีด้วยนะคะ ไว้เดี๋ยว สักพักค่อยมารอเก็บกันเนาะเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูที่หนึ่งมีสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่สุกนะคะเนี่ยนี่เอาก่อนเอาก่อนเดี๋ยวนกจะมา นี่สตรอเบอรี่โผล่มาค่ะ นี่เห็นไหมกำลังจะผลโต โอ้โหสตรอเบอรี่อันนี้พันธุ์ใหม่ที่เอามาปลูกนะคะนี่พอร์เลหอมยักษ์นะคะทุกคน นี่ อันนี้ก็กลืนคูล นิ้งเก็บไปใส่หมูกระทะหลายรอบแล้วนะคะทุกคนส่วนตรงนี้จะเป็นติดหน้าบ้าน หวาน กล้องเอียง <laughs> หนิงว่าปีหน้าหนิงจะทำแปลงตรงนี้ให้ใหญ่ขึ้น แปลงผักยาว ยาวเลยปลูกเยอะๆปลูกขายเลยดีไหม ทุกคนคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปนี้ T Ning มาทักทายนะคะ เดี๋ยวยังทักทาย <laughs> ด้วยความคิดถึง หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการรับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย Auf Wiedersehen นะคะ แล้วก็ขอให้เมืองไทยก็ schönen Abend นอนหลับฝันดีนะคะ Gute Nacht บ๊ายบาย Tschüss เจอกันใหม่ค่ะ